น้องไปไหนอ่ะมันเย็น
ไปโรงเรียน
มันเย็นแล้วนี่ เขาก็ต้องไปตอนเช้าหนู
ไม่เอาน้องอยากไป อยากไป
อยากไปเหรอคะ
น้องอยากทิ้งกระเป๋า
หืม
ทิ้งกระเป๋าเลย
ไม่ทิ้งไม่ไปทำอย่างนั้นนะ หืม หืมจะทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ยังบอกว่าอยากไปโรงเรียนไง
น้องอยากไป
อืม
มาทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมาทำไมอยู่กับแม่
อืมอืม
มาทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมาทำไมอยู่กับแม่
อืม
ไอ้เจ้าเข้าบ้านมา
ทำไมอ่ะ
ไอ้เจ้าเข้าบ้าน
อืมอืม
ไปอยู่กับยาย
อืม
พาหนอกไปเล่นไป
ไม่ต้องน้อง เอาไปโรงเรียน
อืม
เอากลับไปโรงเรียน
เออ
ปิดแล้ว
โรงเรียนก็พรุ่งนี้ก็ไป กับคนเก่ง
โรงเรียนก็ปิดแล้ว
ก็คนเก่ง
เขามาส่งโรงเรียนแล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดกลับมาแล้วกลับมาจากโรงเรียนแล้วเปลี่ยนชุดเลย เปลี่ยนชุดแล้วกลับมาจากโรงเรียนเลย
ไม่เอาไม่ปาอย่างนั้นนะไม่เก่งเลยอะลูก
มาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดกลับมาจากโรงเรียนแล้วเปลี่ยนชุดเลย
อืม
เปลี่ยนชุดใส่ชุดอื่นใส่ชุดกระโปรงอื่น
อืมอืม
ใส่ชุดกระโปรงอื่นแม่ใส่ชุดกระโปรง
เอานั่งรอ อืม
ยายนับดูตังค์
ไหน ของน้อง
ของน้องแล้วไง
ได้เหรอเล่น
อย่าแย่งที่ไหนอ่ะ
ยายจะนับเก็บให้ พับให้
อืม โอเค bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค bye bye เคส่งจุ๊บด้วย
บ๊ายบาย
โอเค
อ้าว ไม่เอา